สวัสดีชาว MATCH VIP นะครับเรามาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันกันหน่อยนะครับวันนี้กลางสัปดาห์ครับพามารีวิวฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับคู่ระหว่างบาเซิลนะครับจะเจอกับแอสตันวิลล่าครับบาเซิลเนี่ยเป็นทีมในลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับส่วนฝั่งวิลล่าก็เป็นทีมในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยวิลล่าถือว่าฟอร์มดุเลยครับชนะติดต่อกันมา เจ็ด เกมติดทุกรายการครับแล้วก็ชนะทั้งอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ชนะทั้งแมนซิตี้มาด้วยก่อนหน้านี้ก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยยอดเยี่ยมเลยครับส่วนฝั่งบาเซิลห้าเกมหลังชนะ สอง นัดเสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง นัดนะครับแต่ว่าจุดแข็งของบาเซิลคือเกมในบ้านครับในศึกยูโรปาลีกเนี่ยบาเซิลนะครับเอาชนะสตุตการ์ดในบ้านได้นะครับเอาชนะสเตอัวบูคาเรสต์ในบ้านได้ส่วนฝั่งวิลล่าครับถ้าถ้วยใบนี้เนี่ยเวลามาเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยก็มีเยือนชนะเฟเยนอร์ดนะครับแต่ว่าบุกไปแพ้โกเฮดอีเกิลเหมือนกันก็ถือว่าผลงานยังไม่ค่อยดีสำหรับการเล่นเป็นทีมเยือนครับแต่ว่าวิลล่าเนี่ยเป็นเต็งในถ้วยใบนี้เลยครับเพราะว่าฟอร์มโดยรวมช่วงหลังเนี่ยแล้วก็ในถ้วยใบนี้เนี่ยเล่นมา ห้า นัดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ก็อยู่ในหัวตารางของยูโรป้าด้วยดังนั้นวันนี้วิลล่าดูดีกว่าครับแม้ว่าจะเล่นเป็นทีมเยือนแต่ผมมองว่ามาตรฐานวิลล่าดีกว่าเยอะก่อนเกมเนี่ยวิลล่าขอแค่ชนะก็แฮปปี้ซึ่งถามผมเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้เพราะวิลล่าตอนนี้ความมั่นใจมาเต็มเพิ่งจะล้มจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลมาได้ดังนั้นวันนี้เนี่ยวิลล่าไม่น่าพลาดครับเกมรุกกำลังมั่นใจตัวจริงตัวสำรองเล่นร่วมกันแล้วก็ rotation กันได้ดีด้วยวันนี้เชียร์ทีมเยือนครับแอสตันวิลล่าผมว่าอย่างน้อยบุกมาเฉือนได้เก็บสามคะแนนครับ